สวัสดีครับผม ครับผมวันนี้นะครับมารีวิวนะครับเป็นสินค้านะครับเฮลิคอปเตอร์บังคับ นะครับหก Channel นะครับเป็นฮอไซส์เล็กนะครับ ก็จะเป็นรุ่น เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับระบบ อาร์ ที เอฟ อาร์ ที เอฟ ก็คือชุดพร้อมเล่นพร้อมวิทยุนะครับ นะฮะตัวนี้ก็รองรับรีโมท อ่า Futaba นะครับ นะครับ <coughs> นะฮะก็สามารถที่จะใช้ รีโมท Futaba นะครับตระกูล ที หก ขึ้นไปนะครับที่เป็นคลื่น สองจุดสี่ นะครับมา bind หรือ control ตัวนี้ได้เช่นกัน นะครับ นะฮะก็จะมีโหมดบินทั้งระบบ gyro หก แกน แล้วก็ โหมดอ่า สาม ดี นะครับตัวนี้เป็นหก Channel ก็สามารถที่จะบินเล่นท่าทางต่างๆได้ นะครับผม นะฮะก็จะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูนะครับ ครับแกะกล่องออกมามันก็จะมีสามกล่องย่อยแบบนี้นะครับ อ่า กล่องนี้นะครับก็จะเป็นตัวเฮลิคอปเตอร์ นะครับ กล่องนี้จะเป็นส่วนพวกอะไหล่หรืออุปกรณ์สำรองนะครับ กล่องนี้ เป็น รีโมทคอนโทรลนะครับ นะครับก็จะให้ดูทีละกล่อง รีโมทนะครับตัวนี้มันจะไป bind กับพวก receiver ได้ นะครับ receiver พวกของ Futaba ได้เช่นกัน นะครับเอาไว้ไปเล่น อย่างอื่นนะครับพวกเครื่องบินบังคับวิทยุอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับหรือไปเล่นฮอตัวอื่นก็ได้นะครับแต่ต้องใช้ receiver แยกต่างหาก ก็สามารถที่จะไปบายเข้าด้วยได้นะครับแล้วก็ใช้ เล่น simulator ได้นะครับก็สามารถมีช่องต่อก็ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์เพิ่มกันเอาเองนะครับ กล่องนี้ก็จะมีอุปกรณ์สำรองนะครับ ครับก็มีใบพัดสำรองนะครับ main gear สำรอง แล้วก็ใบพัดหางสำรองนะครับ ชุดหกเหลี่ยมชุดประแจ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ หมดละ โดยตามปกติของรุ่น เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับโดยทั่วไป นะครับมันจะให้แบตมาแค่ หนึ่งก้อนเท่านั้นนะครับ แบตก็คือ แบตหนึ่งก้อนนั้นก็คือมันจะติดอยู่กับตัวลำนะครับซึ่งอยู่ในกล่องเลย นะครับเนี่ยนะฮะจะมีแบตมาให้หนึ่งก้อน ส่วนตัวนี้นะครับ ผมใส่แถมเข้าไปให้นะครับอีกหนึ่งก้อนนะครับเป็นสองก้อน นะครับโดยปกติแล้วมันได้ก้อนเดียวนะครับผมแถมให้อีกก้อนเป็นสองแล้วก็ที่ชาร์จของมันเนี่ยมันชาร์จได้พร้อมกันสองก้อนอยู่แล้ว นะครับให้สังเกตดูแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่แถมกับตัวฮอมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้มันจะหุ้มมาไม่ค่อยดีด้วย นะครับเป็นแบบนี้ นะครับส่วนของผมนะครับแถมให้หุ้มอย่างดีนะครับ นะฮะสังเกตได้ง่ายๆนะครับหุ้มอย่างดีนี่ดูหัว นะครับไม่เหมือนกันนะครับสายชาร์จไม่เหมือนกัน นะครับปลั๊กเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันตรงนี้ก็หุ้มซ้ำนะครับลนท่อหดซ้ำนะครับไม่ให้สายมัน ฉีกได้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็แบตนะครับก็จะเป็น อ่า สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แปดร้อย แอมป์นะครับที่แถมให้ นะครับ ส่วนไอตัวที่ติดมากับฮอเนี่ยนะครับจะเป็น สามจุดเจ็ด โวลต์ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ นะครับหมายความว่าตัวที่ผมแถมให้เนี่ยจะบินได้นานกว่า นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวฮอนะครับ ก็เป็นไซส์ร้อยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ นะครับ ระบบมอเตอร์ brushless นะครับ นี่นะครับ เป็นมอเตอร์ brushless นะฮะ แล้วก็ใช้ servo ในการควบคุม นะครับส่วนคนที่เล่นฮอเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วก็จะรู้ดีนะครับว่าระบบพวกนี้ทำงานยังไงนะครับส่วนมือใหม่อาจจะเข้ามาเห็นก็ จะคิดว่าฮอก็จะเหมือนกันหมดที่จริงมันไม่ใช่นะมีเบื้องลึกให้ไปศึกษากันอีกเยอะนะครับ โอเค ประกอบเข้าไปก่อนนะครับ พวกนี้เน้นเบานะครับ เล็กแต่เขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนู ประมาณนี้ โอเค ครับ รีโมทนะครับใช้ถ่านหกก้อน หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับขนาด สอง เอ ก็คือถ่านนาฬิกาไซส์มาตรฐานทั่วไป จำนวนหกก้อน ก้อนนี้มันดื้อนะ ยัดไม่ลง ครับ วิธีการเล่นนะครับผม ก็ <coughs> นะ ขอเก็บกล่องก่อน เสียบแบตนะครับ เข้าไปที่ช่องใต้ท้อง จากนั้นเสียบปลั๊กแบตเตอรี่นะครับ มันไม่มีสวิตช์เสียบปลั๊กคือติดเลย เสียบปลั๊กเสร็จนะครับ จะได้ยินเสียงติ๊ดๆ จากนั้นให้เอาฮอวางกับพื้นนะครับ จากนั้นมาเปิดรีโมท ปึ๊บ อ่า ไฟฟ้าติดค้างแบบนี้นะครับ มันก็จะทำงาน นะครับ ใช้เซอร์โวในการควบคุม ก็จะทำงานเหมือนฮอจริงนะครับ โอเค อันนี้ก็ทดสอบบินนะครับ อืมนะครับ นิ่งไหม เป็นไง บินได้สู้ลมได้นะครับ ไม่มีอุปสรรค ลมไม่ใช่อุปสรรคสำหรับฮอไซส์เล็กรุ่นนี้นะครับ ฮอออกแบบมาสำหรับเล่นกลางแจ้งอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นสินค้าบางประเภทนะครับที่เราเห็นกันทั่วๆไปตามตลาดก็คือตัว ตัวใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าคุณภาพมันต่ำนะครับ มันไม่สามารถที่จะมาเล่นได้แบบนี้ก็คือออกกลางแจ้งแบบนี้ก็ปลิวอะครับ บินไม่เกินยี่สิบเมตรก็ร่วง เนี่ยแต่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมผมไปได้เลยเนี่ยนะครับ ลมอ่ะแรงมากนะครับ ดูจากยอดไม้ดูจากภูมิทัศน์นะครับ แต่ก็บินได้อยู่ อาจจะไม่ได้โชว์ตีลังกานะครับ ผมก็จะโชว์แค่พื้นฐานเฉยๆนะครับ สำหรับใครที่เล่นหก Channel เก่งๆก็ เอาไปทดสอบเล่นกันเอานะครับ นะครับ ก็คือบังคับให้นิ่งก็นิ่ง นะครับ ทุกอย่างจะอยู่ที่มือ โยกปุ๊บก็ตามมือเลยนะครับเนี่ย พอมือนิ่งก็นิ่ง เห็นไหมเนี่ยประคองนิ่งๆก็นิ่งนะครับ ข้อดีของมอเตอร์ brushless ก็คือมันทนความร้อนนะครับ อายุการใช้งานมันนานนะครับ ไม่ต้องมาเปลี่ยนมอเตอร์บ่อยๆ ที่อาจจะต้องเปลี่ยนบ่อยก็คือมอเตอร์หางนะครับ มันเป็นแปรงถ่านนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครโชคดีโชคร้ายจะได้เปลี่ยน เร็วเปลี่ยนช้านะครับ แต่ที่แน่ๆต้องเปลี่ยน เล่นไปนานๆมันก็จะล้า กันหางไม่ค่อยอยู่มันก็จะหมุนนะครับ อาการของมอเตอร์หางเสียนะครับ ของเฮลิคอปเตอร์ทั่วๆไปนะครับ ก็คือเนี่ย เวลาเราบินอ่ะ หางมันจะกันไม่อยู่เนี่ยถ้าเราบินแล้วถ้าเราบินแล้วหางมันหมุนอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย ก็แสดงว่ามอเตอร์กันหางไม่อยู่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ทดสอบให้ดูเป็นรีวิวแบบ บ้านๆนะครับ ทดสอบกันพอประมาณ นะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ตัว XK K หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ไซส์ร้อยนะครับ รุ่นนี้ นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตาม ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรที่ผมลงไว้ นะครับ ราคาผมจะแจ้งไว้ที่คลิปนะครับ ทุกคนนะครับที่สั่งตัวนี้ในราคานี้นะครับ จะได้แบตสองก้อนนะครับ โอเคนะครับผม สวัสดีครับ